คำถามนี้ถามว่าถ้าหากว่าเรากำลังนั่งทำข้อสอบในห้องอยู่กับเพื่อนเราในห้อง โดยเราเห็นว่ามีเพื่อนเรากลุ่มหนึ่งกำลังโกงข้อสอบอยู่ประมาณ 3-4 คน เราจะทำอย่างไร ขอให้เลือก 4 ข้อนี้นะครับแล้วบอกเหตุผลด้วยเพราะอะไรนะครับ 1. เห็นแล้วเฉยๆไม่สนใจ 2. ลุกไปบอกครู 3. ลุกขึ้นโวยวายด้วยตัวเอง 4. ขอลอกด้วย เลือกมา1ข้อสอบครับเลือกมา1คำตอบครับแล้วก็อธิบายเหตุผลด้วยครับเชิญครับ
ค่ะ ดิฉันขอเลือก ลุกขึ้นไปบอกครูค่ะ เพราะว่าถ้าเราเห็นการทุจริตเล็กๆในห้องสอบอย่างนี้แล้วเราปล่อยผ่าน พอเราโตไปบุคคลนั้นที่เราปล่อยผ่านเขาก็สามารถที่จะ คดโกงได้มากกว่านี้ค่ะ และเรานะคะก็จะเป็นเหมือน ไม่ต่างอะไรกับเขาค่ะ เพราะเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นนี้ค่ะ เราควรที่จะไปบอกครูเพื่อที่จะจัดการปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุค่ะ ดีกว่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นจน มันบานปลายอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ